สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยังอยู่ที่เดิมนะผมก็ยังบอดอยู่โกเลมเหมือนเดิม อยากได้การ์ดโกเลมมากๆ ทำอะไรดีเนี่ยวันนี้ ผมมี stamina อยู่ 2,464 ผมคิดว่าผมจะไปตกปลานะวันนี้ แต่วันนี้ผมยังไม่ได้ทำ quest ประจำวันเลยนะ คานิวาลผมยังไม่ได้เริ่ม สักอย่างเลยวันนี้ ผมบอดโกเลมตั้งแต่กี่วันแล้ว2 วัน 3 วันแล้วเนี่ย ไม่มีวี่แววที่จะ drop การ์ดให้ผมเลย ใครมีเทคนิค tactic หรือ trick เล็กๆน้อยๆที่จะช่วยเพิ่มโอกาสในการ drop การ์ดให้ผมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับ หรือว่าตอนนี้เพื่อนๆดูอยู่ก็ เวลาพูดคุยกันได้เนาะในแชทนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาชมนะครับใครอยากดูอะไรอยากดูค่า status อันไหนหรือว่าอุปกรณ์ที่ผมสวมใส่อะไรนะครับสามารถ แชทเข้ามาคุยกับผมได้เลยนะครับ คลิปที่แล้วต้องขอโทษด้วยนะพอดีการ์ดจอผมมันไม่โอเค มันก็เลยทำให้กระตุกนิดนึงนะครับคลิปนี้ก็มาดูกันแบบลื่นๆนะครับ พอดีผมยืมการ์ดจอเพื่อนมา test นะไม่ใช่ของผมเองหรอกว่าถ้าผมเปลี่ยนการ์ดจอแล้วผมจะดีขึ้นไหม ผมก็คิดว่าถ้าผมเปลี่ยนการ์ดจอแล้วน่าจะดีขึ้น ได้ทดลองแล้วอยากได้เลยอยากใช้เลยอ่ะ เพราะว่าเวลาผมเล่นเนี่ยผมไปเล่นในคอมใช่ไหมผมล่าบอสเงี้ยหรือว่าไปทำอะไรก็แล้วแต่โอ้โหตายบ่อยมากโดน skill บอสมั่งหลบไม่ทันมั่งจังหวะมันกระตุกมัน lag อย่างเงี้ย เมื่อวานผมก็ได้ไปจับสัตว์เลี้ยงมาแล้วนะผมมีสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับได้ โบลิ่งมา1ตัวเนาะตอนนี้อยู่ที่เลเวล6นะครับ โซ่เดี๋ยวผมจะต้องไปซื้ออาหารมาให้มัน นะครับเพื่อที่จะอัพเลเวล มันให้สูงที่สุดนะครับ แล้วเพื่อนๆได้ตัวอะไรกันบ้างครับ จริงๆแล้วผมอยากได้ โยโย่นะผมอยากได้โยโย่ แต่ที่จับแพงมากเลย ก็ใช้โพลิ่งไปก่อนละกัน เดี๋ยวลองเรียกออกมาช่วยเราต่อสู้นิดนึง นะครับ ก็ skill โพลิ่งนะครับก็กระโดดขึ้นทุบใส่ศัตรูนะครับทำ damage ธาตุเป็นธาตุ neutral นะครับธรรมดา 96% ต่อศัตรูนะครับมีโอกาส 16 วิที่จะทำให้ติด stun นะครับเป้าหมายนาน 1 วิ cooldown 12 วินะครับแล้วก็บวกค่า status ต่างๆให้กับตัวละครของเราด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับเราก็สามารถเรียกเขาออกมาช่วยเรารบได้นะครับ นี่อยู่นี่อยู่นี่ นะครับส่วนอื่นๆนะครับก็เราก็สามารถอัปเกรดเขาได้ด้วยนะครับตอนนี้ผมไปหมุนมาก็ได้มาอย่างอัน มันก็คงจะอีกนานกว่าจะได้อัพนะครับ แล้วก็มี skill ด้วยนะครับเราต้องปลดล็อกโดยใช้ อันนี้นะ Water Skill Sheet นะครับ เลเวล1นะครับ2อันเราถึงจะปลดล็อกพลัง ของโบลิ่งเราได้นะครับ รูปลักษณ์ไม่มีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะสัตว์เลี้ยงของผมนะครับ แต่เมื่อวานผมจับไปหลายครั้งมากนะเกือบ10ครั้งนะผมได้แค่ตัวเดียว ถือว่า ดวงไม่ดีหรือว่า <laughs> มันจับยากผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อัปเดตค่า status ของตัวละครผมหน่อยละกันนะครับตอนนี้ผมก็ใส่เป็นเนาะของบวกก็ประมาณนี้นะครับธนูบวก6นะครับ อัปเกรด100นะครับใส่ enchant ก็นะนิดๆหน่อยๆใส่การ์ดฮอนนะครับแล้วก็ตั๊กแตนแล้วก็มารีน่านะครับ ส่วนชุดนะครับเสื้อนะครับเป็น เสื้อชุด40นะครับของ40นะครับ ก็มี enchant เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ยังไม่มีการ์ดเลยนะครับอัปเกรดอยู่ที่12นะครับมัฟนะครับก็ enchant deck เหมือนกันนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับมีเท่าไหร่ก็ อัพไปเรื่อยๆนะครับใส่การ์ดปูป้านะครับ รองเท้านะครับ 40 เหมือนกันนะครับ อัปเกรดขั้น2เนาะทุกอย่างของผมตอนนี้เป็นขั้น2หมดแล้วนะครับ ก็ enchant เหมือนเดิมนะครับ อัป dex นะครับ ออฟ dex นะครับ ใส่การ์ดเป็นชอนชอนนะครับ ตอนนี้ก็เพื่อนๆก็จะดูเห็นว่านะครับ จากเซตของผมนะครับ จะได้เป็น 2 2 2 2 หมดเลยนะครับ ผมเราต้องการ นะครับ ค่าตัวนี้ก็คือเมื่อเป้าหมายมี HP ต่ำกว่า 50% นะครับ จะทำ damage ต่อเขามากขึ้น 30% นะ ไม่รวม physical นะครับM damage bonus นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเพื่อนๆบวก 5 ประดับนะ ประดับบวก 5 เจาะเกราะนะครับ 40 เหมือนกันเลยนะครับ แต่ออฟ enchant จะเปลี่ยนนะ ผมจะออฟเป็นของ Attack Speed เพราะว่าผมตีช้ามากครับ การ์ดที่ใส่ก็จะเป็นการ์ด ไข่แมงสาบนะครับ ติดบัคเอกนะครับ เนาะ3ใบเลยนะครับ ประดับผมใส่3ใบเลยนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ แต่ enchant อาจจะน้อยกว่านิดนึงนะครับ เป็นการ์ดตัวเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็เป็น talisman นะครับ เป็นการ์ดมูก้านะครับ P damage bonus 240 ก็ enchant ก็เป็น Attack Speed เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน P Attack ผมก็จะอยู่ประมาณ 1562 นะครับ เลือดก็จะอยู่ประมาณ 77,000 นะครับ 587 นะครับ ประมาณนี้รายละเอียดนะครับ ความเร็ว Attack Speed ผมตอนนี้อยู่ที่ 1,788 นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 398.50 นะครับ ส่วน Final Attack Speed ผมก็อยู่ที่ 202 นะครับ รวมกันแล้วก็ โอ้พอดีเลยนะเนี่ย 600 พอดีเลยครับ 600 601 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนค่า เจาะเกราะของผมนะครับ P-Pen อยู่ที่ 30.43% นะครับ แล้วก็มี Final P-Pen อยู่ที่ Final P-Pen ผมจะ Final P-Pen อยู่นี่นะครับ อีก 22% นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูอะไรอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ก็ ถามผมได้บอกผมได้ หรือว่าจะแนะนำอะไรให้ผมเปลี่ยนอุปกรณ์อันไหนแล้วจะทำให้ผมเก่งขึ้นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็บอกตรงเลยนะ ผมอยากได้การ์ดโกเลมมากๆเลย ผมจะได้เปลี่ยนการ์ด อื่นๆออกบ้าง การ์ด Attack Speed ผมอะที่จะทำให้ผมไปอัพเป็น damage ได้มากขึ้นมากกว่า แต่ผมอาจจะใส่การ์ดไม่แพงหรอก ผมก็ใส่ก็เท่าที่ผมหาได้ก็ น่าจะเป็นมดดำมดแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ มาดุกนะครับ มารินสเปีย ประมาณนี้ที่ผมจะเปลี่ยนครับ ในอนาคตเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมนะมาดูเนาะตัวละครของผมนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับผมด้วยนะครับแล้วก็จะมา stream เล่นกับเพื่อนๆทุกวันนะ ใครที่อยู่เซิร์ฟเดียวกับผมนะครับสามารถเนาะทักเข้ามาหรือว่ามาพูดคุยเล่นกับผมได้นะครับผมก็เล่นอยู่คนเดียวเนาะ ต่อไปดีกว่าอาวุธเงาผมนะครับตอนนี้ผมมีอาวุธเงาแค่เลเวล2เองนะครับผมอยากอัพเลเวล3เนาะแต่มันใช้ เนี่ยครับวัสดุเงามืดนะ Silver Bow เลเวล3เนี่ยครับ เลเวล3เลยนะ45อันตอนนี้ผมมีแค่7อัน โอกาสติดก็ 80% ค่อนข้างที่จะแพงนะครับแต่ผมอยากได้เป็นเลเวล3นะเพราะว่าผมจะได้อัพเป็นนี้นะครับ ในส่วนของจารึกผมจะได้เป็น Attack Speed ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมานะครับ เหรียญผมก็ น่าจะพออยู่นะมีเท่าไหร่ อ๋อต้องใช้อยู่ในคลังนะครับ ก็ขยายเลเวล3นะครับผมจะได้เป็นนี่ Final P Damage Bonus นะครับ ที่ผมต้องการนะครับ ส่วนขั้นหน้านะครับขั้นหน้าผมเป็น Improve นะครับ ผมใส่อยู่แล้วเนาะนะครับ ใช่ผมก็เป็นแค่ Improve แต่ผมก็ต้องอัพเลเวล ก็ต้องมีอาวุธเงาเลเวล3ถึงจะอัพเลเวลได้นะครับ ต่อไปในส่วนของพิมพ์ลายนะครับผมใช้เป็น นะครับ ฟอคอลี่มาเตอรี่นะครับเลเวล1อ๋อไม่ใช่นี่ Focus Shot เลเวล1อันนี้มาเตอรี่ผมไม่ได้อัพนะครับมันสามารถติดตั้งได้นะแต่ผมไม่ได้อัพ ก็ต่อไปเนี่ยผมก็คงจะอัพอันนี้ครับเป็น เลเวล2แต่มันใช้ Silver Bow เลเวล1ผมยัง ถามว่าผมทำได้ไหมผมก็ทำได้แต่ผมยังคิดว่ายังไม่ค่อยจำเป็นมันเพิ่มแค่เป็นแค่ 7.5% เป็น 10% เพิ่มมาอีก3 จุดขึ้นมาอีก 2.5% นะครับมันก็ช่วยผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่เท่ากับที่ผมอยากได้มากกว่าคือ Attack ตัว Attack Speed แล้วก็ตัว ขยายของที่ Final Damage Bonus ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ อ๋อยังมีอีกครับอุปกรณ์ผมอุปกรณ์นะครับในส่วนของอุปกรณ์ผม ใส่เป็นหมวก Apple เนาะ X +3 นะครับยังไม่ได้เจาะรูเลย แล้วก็ผ้าปิดตาเป็น P damage bonus 60 นะครับ กัน stun 10% นะครับแล้วก็กัน สถานะเขาเรียกอะไรตาบอดนะครับ 10% อันนี้ก็จะเป็นนะครับ cooldown reduction 3% นะครับแล้วก็การ์ดเป็นการ์ดโคลิ่งนะครับ P attack 60 คือการ์ดผมน้อยมากส่วนมากในตัวผมจะมีแต่การ์ดขาวทั้งนั้นเลย คืออยากเปลี่ยนเป็นการ์ดฟ้าแล้วครับ พยายามหาอยู่นะเพื่อนแต่แบบมันลำบากจริงๆ คือมันต้องทำหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันบางทีถ้าทำอย่างใดอย่างหนึ่งไปมันก็ไม่เก่ง คือล่าสุดผมเพิ่งจะอัพ รองเท้าเป็น30แล้วก็ผ้าคลุมเป็น23ผมจะทำให้ได้ awake ไง ปลุก awake ขั้น3นะครับก็คือ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วก็คือนะครับต้องการอาวุธ100เนี่ยคือผมได้แล้ว2ชิ้นนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดต้องเป็น อุปกรณ์6ชิ้นนะครับถึงขั้น3นะครับ ก็มีอาวุธผมได้2นะครับ ก็ได้แล้ว2ชิ้นนะครับประดับอีก2ชิ้นผมถึงแล้วเป็น4นะครับตอนนี้ผมขาดอีก2ชิ้นนะครับให้เป็น6ชิ้นนะครับแต่ถ้าผมจะไปเอาเป็นชุดเกราะนะครับเป็นรองเท้าเนี่ยผมต้องทำให้ถึง50นะครับทำรองเท้าให้ถึง50แล้วก็มัฟ ถึง50เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าผมเป็นเลือกเป็น rosary ผมก็ต้องทำ talisman ผมให้เป็น25แล้วก็ต้องไปทำรองเท้าอีกอย่างหนึ่ง นะเพื่อจะได้ครบ6ชิ้นพอดี ก็มีประมาณเท่านี้ครับเพื่อนๆส่วนวันหลังผมจะ ไปตีบวกหรือว่าไปอัปเกรดอุปกรณ์อะไรต่างๆผมก็จะมา live stream ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าค่าการตีบวกมันติดง่ายไหมติดยากหรือเปล่าครับหรือว่าใครตีติดบ่อยมีสูตรเคล็ดลับอันไหนนะครับก็สามารถมาบอกผมได้ อย่างส่วนมากผมตีนะ เจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะครับ แตกยับ ตอนนี้ผมก็เลยหยุดอยู่ที่แค่บวก5กับบวก6มากกว่านี้ผมคิดว่าผมไม่ไหวอ่ะผมยังไม่ไหว คือทุนผมยังน้อยครับ ช่วงนี้ก็ใช้ของประมาณนี้ไปก่อนก็ยังถือว่าพอใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวจบ stream แล้วผมก็คงจะต้อง ไปไล่ทำ quest ประจำวันให้หมดนะครับ แล้วก็คงจะมา bot golem ต่อเหมือนเดิมเพื่อที่จะหาการ์ด golem นะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ วงเวลไม่สนใจแล้วตอนนี้ผมอยากได้การ์ดอย่างเดียว เวลไว้ที่หลัง แต่โอกาส drop ยากจริงนะการ์ด ถือว่าบางคน ไม่รู้ว่าผมเห็นบางคนแบบ บอทไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ บางคนตีไม่กี่ตัวก็ได้อย่างเงี้ยแต่ผมแบบ คือหลายวันแล้วอะ เดือนผมเล่นมาประมาณเดือนกว่า ผมได้การ์ดมาแค่ใบเดียวนะเพื่อนๆ แล้วการ์ดได้การ์ดขาวเนี่ยเป็นการ์ด Skele Walker Skeleton Walker การ์ดคนเหมือง ใบเดียวเลย ตอนนั้นก็เลยว่างยาวมาจนถึงทุกวันนี้ ผมจะ stream ไม่ครบสักครึ่งชั่วโมงนะเพื่อนๆ อีก10นาที ผมก็ไม่รู้จะพาเพื่อนๆไปทำอะไรอ่ะ ผมก็ได้แต่บอทหาการ์ด ส่วนมากผมจะล่าบอสก็ตอนกลางคืนเนาะก็จะมีคนชวนผมอยู่ประจำคนประจำชวนผมอยู่ก็ ตีสองตีที่ผมไปกับเขา แต่ก็ไม่ได้ตีเราก็ไม่ได้เก่งอะไรก็ ขอให้มีโอกาสได้ลุ้นติดอันดับ1 ถึง 12อย่างที่เขาว่าของเราก็โอเคนะ เพื่อสักวันหนึ่งมันจะ เป็นของเราบ้าง เมื่อเซิร์ฟใหม่เปิดแล้วเพื่อนๆไปเล่นกันบ้างหรือยัง ผมคิดว่าผมก็อยู่เซิร์ฟเนี้ยนะ แค่ตัวเดียวยังแย่เลยตอนนี้ถ้าไปเล่นตัวอื่นนี่ผมไม่มีเวลาแน่เลย คือตอนนี้ผมว่าหินจิตเงามืดเนี่ย ค่อนข้างที่จะ แพงแล้วหายาก คือ แล้วมันใช้เยอะเดี๋ยวผมลองดูก่อนมันว่าราคาเท่าไหร่ ไอเทม วัสดุตกแต่งอะไรต้องพัฒนาอาวุธเงาก้อนละ500นะทุกคน ปกติแบบ ตอนที่แบบช่วง แรกๆนะครับ ถูกมากก้อนเป็นก้อนแค่100กว่า คือผมต้องใช้ประมาณ120ก้อน ราคาเท่าไหร่120 70,000กว่าเพชรนะ ผมก็ต้องไปหลอมนะตอนนี้ผมก็ได้อุปกรณ์มานะผมต้องสตูปผมก็ได้ธนูมาพอดีตรงสายพอดีเนี่ยผมก็จะเอาไปหลอมเพื่อที่จะแลกเป็นอาวุธชิ้นส่วนอาวุธเงามาอัปเกรด อาวุธเงาที่ผมบอกว่าเป็นขั้น3ผมกลัวมันแตกมากเลยเพราะว่ามันใช้เยอะไง แล้วผมก็หาเพชรได้น้อยแต่ละวัน นี่การ์ดอีกใบหนึ่งผมอยู่นี่นะการ์ดพิษบัคเอก ผมลองเปลี่ยนไปใส่มูก้าดูเผื่อว่ามัน มีผลอะไรหรือเปล่าอะไร แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรก็ยิงแรงขึ้นอีกแค่240แต่ attack speed 60ผมคิดว่ามันน้อยมาก ไม่รู้เบื่อประมาณ 2-3% อะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยลองถอดออก ก็ขอให้เพื่อนๆอวยพรให้ผมได้การ์ดไวๆนะผมจะได้ไป ทำอย่างอื่นให้เพื่อนๆดูบ้างว่าแต่ละวันผมทำอะไรบ้างนะครับ ไปบอทที่ไหนเก็บเลเวลที่ไหน มีการใช้ stamina อย่างไรอย่างเงี้ยผมก็ จะได้มา ดูกัน เพื่อนๆที่มาดูย้อนหลังก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์นะครับพูดคุยกับผมได้เนาะใต้ คลิปวิดีโอ YouTube นะครับหรือว่า ใครที่ดูอยู่ขณะนี้ก็สามารถ แชทมาคุยกับผมได้นะครับจะสอบถามอะไรผมหรือว่าจะให้ความรู้อะไรผมเพิ่มเติมนะครับผม ยินดีรับฟังเพื่อนๆทุกคนนะครับ อีก5 นาทีนี้ผมขอให้ผม ได้การ์ด เพื่อนๆว่าผมจะได้ไหม ได้การ์ดก่อนปิด stream นี่สวยเลยนะ โอเคครับเพื่อนๆผมก็คงขอปิด stream เพียงเท่านี้แหละนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะที่เข้ามาเลือกเข้ามารับชมนะครับมาพูดคุยกับผม นะครับ ส่วน มีอะไรเพิ่มเติมนะผมจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกนะครับ ก็เราพบกันครั้งหน้านะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาดูผมด้วยนะครับ เราเจอกัน บ๊ายบาย